สวัสดีครับ ผมชาติศิริเทพครับผมพระเอกจากทีมงานเสียงอิสานสังกัดบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ครับผมมื้อนี้มีโอกาสมาพบพ้อกับพี่น้องแฟนเพลงทางจังหวัดร้อยเอ็ดทางคลื่นลูกทุ่งบันเทิงจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมมื้อนี้มาฝากอัลบั้มดาวรุ่งเสียงอิสานบ่ว่าสิเป็นชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ครับผลงานเพลงน้องดาวตะวันแดง ผลงานเพลงแบบขวัญเขาว่าขวัญและก็ล่าสุดครับผมจะมีอัลบั้มดาวรุ่งเสียงอิสานชุดที่ 3 ฝากผลงานเพลงผู้ชายใจง่าย แล้วก็ ผู้ชายคนนี้ไม่มีความรักให้ใครและก็อีกหลาย ๆ ผลงานเพลงร่วมน้ำกันครับผม ฝากไว้กับพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนของแท้ของจริงจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์หรือว่าที่ซอยดาวน์โหลดผลงานเพลงกันได้ง่าย ๆ ครับผม ดอกจัน 4985 ครับผมโหลดลูกทุ่งโหลดสะใจไม่อั้นบ่ว่าสิเป็นลิงโทน ข้อลิงและก็ ผลงานเพลงแบบเต็มเพลงเลยครับผมโหลดเข้าไป เดือนละ 29 บาทเท่านั้นครับผมฝากไว้จักหน่อยกันละกันเนาะสวัสดีครับ